โครงการยกระดับชุมชนไม้มีค่าในการกักเก็บคาร์บอน ภายใต้โครงการ LESS การสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรือเรียกโดยย่อว่า อบก.เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด โครงการธนาคารต้นไม้ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ให้ประชาชนปลูกต้นไม้ ตามแนวพระราชดำริ ปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง ในที่ดินของตนเอง และที่ดินชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย พลังงาน อาหาร ยารักษาโรค และระบบนิเวศ ส่งเสริมการสร้างอาชีพ สร้างรายได้จากต้นไม้ ป่าไม้ และผลิตภัณฑ์จากไม้ โดยการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากผลิตภัณฑ์ไม้ตลอดห่วงโซ่การผลิต เช่น การเพาะชำ การเพาะกล้าไม้ การแปรรูป เป็นต้น ธกส.ส่งเสริมให้ชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อก่อให้เกิดรายได้ และพัฒนาศักยภาพชุมชนแบบบูรณาการ เพื่อความยั่งยืนของเศรษฐกิจฐานราก สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างต่อเนื่อง ให้สมาชิกในชุมชน พึ่งตนเองได้ ทั้งในระดับครอบครัว ชุมชน และการเชื่อมโยงเครือข่าย มาเป็นแนวทางการดำเนินงานของธนาคารและชุมชน ดังนี้ 1. กิจกรรมจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปลูกต้นไม้ในใจคน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในคุณค่าของต้นไม้ ปลุกจิตสำนึกในการปลูกต้นไม้ การดูแลรักษาต้นไม้ และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของชุมชน ให้เกิดขึ้นกับผู้แจ้งความประสงค์ในชุมชนก่อน เพื่อจะได้ร่วมกันสร้างคุณประโยชน์ ทั้งของตนเองและประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไป 2. กิจกรรมการปลูกต้นไม้ตามโครงการธนาคารต้นไม้ ภายใต้แนวคิด ลดพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวลง คงรายได้เดิม เพื่อให้มีรายได้สำหรับยังชีพ ตลอดจนสามารถตัดต้นไม้เพื่อจำหน่ายได้ หรืออาจปลูกต้นไม้ในที่ดินของชุมชน ป่าเสื่อมโทรม เป็นต้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชน หรือประเทศชาติต่อไป และต้องร่วมกันขยายผลขับเคลื่อนโครงการธนาคารต้นไม้ 3. โครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก หรือ LESS ธกส.สนับสนุนให้ชุมชนดูแลรักษาต้นไม้ ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม จึงได้ร่วมมือกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรืออบก.โดยมีข้อตกลงหรือ MOU ร่วมกัน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกของชุมชน ซึ่งในปี 2563 ธ.ก.ส.ได้สนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกให้กับชุมชนจำนวน 35 ชุมชน คิดเป็นจำนวนต้นไม้ 874,137 ต้น และมีปริมาณการกักเก็บก๊าซเรือนกระจกจำนวน 275,754 ตันคาร์บอน โดยมีขั้นตอนการดำเนินการสำคัญ ดังนี้ 1. รับสมัคร 2. ร่วมกับอบก.จัดอบรมให้ความรู้เรื่อง LESS และการวัดปริมาณการกักเก็บคาร์บอน 3. ตรวจวัดปริมาณการกักเก็บคาร์บอน 4. ตรวจสอบความถูกต้อง 5. เสนออบก.พิจารณา 6. แจ้งผลการพิจารณา 7. จ่ายเงินสนับสนุน ธ.ก.ส.ได้มอบเงินสนับสนุนให้กับชุมชนที่อบก.พิจารณารับรอง ตันคาร์บอนละ 100 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ชุมชน และสร้างความตระหนักให้เกิดการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมทั้งก่อให้เกิดการสร้างงาน และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน จากการดำเนินกิจกรรมที่ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก เตรียมความพร้อมในการพัฒนาโครงการลดก๊าซเรือนกระจก ไปสู่ระดับที่สามารถซื้อขายเครดิตได้ต่อไป
คือในส่วนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เข้ามามีบทบาทในการให้ความรู้กับชาวบ้านเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้พอปลูกต้นไม้ไปประมาณสักปีในส่วนของงบประมาณต่างๆ ก็เริ่มเข้ามา แล้วก็มีการขับเคลื่อนในส่วนของชุมชนนะครับ ก็มีการเปิดประชุมประชาคมหมู่บ้าน แล้วก็ให้ความร่วมมือส่วนมากชุมชนนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับหนึ่งต้นไม้ ใช้เป็นหลักทรัพย์นะครับในการกู้เงินก็ได้ อีกส่วนหนึ่งเราก็ไปทำบ้านเรือน คือประโยชน์นี้หลายอย่าง อยากให้ทุกท่านทุกคนนี่มีทางเลือกให้ปลูกต้นไม้ให้มากที่สุดครับผม